สุขสำบายดีสบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้ม
บ่วงก็มียุมีพิเศษอยู่บ่วง
ส่องป้าเม้าสบายดีเนาะ สำบายดียามค่ำได้ตอน
จอย
ขวบเอามา
เพื่อ
เอาบ่วงมาเนี่ยเฮ้ย
ใส่
วีมาสิหับนี่วีมาอันหนึ่ง
โอ้ย
เอาละว่าวีมา
ภาพมันคือสิมาทางนี้เนาะบ้านนี้
ได้แท้
ปลาขาว
วีแล้วนะ
วีมาพอผู้หับพอจะอยู่พี่ติ
แม่งมาใส่ดีว่าโอ้ย
ปลาขาวนี่เห็นได้กินเนาะ
ภาษาซาถือกระถือหมองอื่นนะอย่ามาถือหูถือตาได้
ปิ้งปิ้ง คั่วไว้ปิ้งคักได้นี่
ได้ทัดสิปิ้งใส่พระเวทก่อน
ปิ้งกินกับแจ่วหมักพริกดิบ
ว้ามือนี่ฉันเป็นเช
ปิ้งใส่ผ้าขาวขาวก็ได้นะปะ
ฟ
ใส่ขี้ไว้แล้วปิ้งเอาบ่ปะ
จะอร่อยเท่าป้าเมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้ เธอซิมเนื้อหมูแล้วบอกก่อนสิปรุง
ซิมแล้ว เดี๋ยวข่อยซิมอีกบ่อันพ่อข่อยสิเอาน้ำปลาลง
โอ้ยนี่เลยมึงเกรงใจกูแน่กูเลือดกูก็ได้
โอ้ยเปลืองได้ที่ละกาบน้ำบวงเอาอีกก่อน
ปลาไหลดีกว่า
จิบเลยเฮ้ย
ปลาไหลหุ้งรสชาติมันจะเอาประมาณใด
มาข่อยสิให้ป้าเมาซิมก่อน
เอาน้ำมันให้เพิ่นแหน่ว่าเพิ่นอยากได้ก็
เอา
เกี่ยวออกจากน้ำมัน มันก็ถึงให้บ่
ปกติน้ำตกนี่ให้มันมีน้ำหน่อยหนึ่งเด้ออุจุ
พ่อหมักแห้ง
มักแห้งบ่
น้ำมันกินบ่มันบ่โอ เห็ดสูตรแห้งคือก้อยนะ
พ่อเบื่อ
เอาหอมห้อยน่ะ
โรยบ่ค่ะ
เดี๋ยว คนให้มันหอมก่อนแล้วจังห้วย
คนให้กินมันแตกบ่
แป้งนัวยังพ่อเบื่อน้ำปลา
พอเอาห้อยหน้าห้อยหน้าไว้มันสิมืดเนี่ย
เพิ่นแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวว่าป้าว่าอยากให้มันคำกว่านี้เพราะว่าเช้าคำกว่านี้ว่าป้าว่า
หมดแล้วเฮ้ย
เนี่ยถ้าป้าเมาบ่มาจะเอา
มันคำแล้วนะ
มา
คำกว่านี้ก็ได้บ่
มันสิจกหูจกตากัน
อ๋อป้าก็เห็ดเป็นป้าเห็ดเป็นก็เห็ดแล้วนะว่ะ
นี่ค่ะ บริการเลยค่ะ
ใส่จานนี่
จ้าก็ได้
ใส่จานใส่จาน
อย่างงาม
จานหน่อยนี่
ใบหนึ่ง
ผ้าระบาย
เอาไปเลย ยังไงก่อน
มีอย่างเดียวนี่ปะ
ใส่สองจานเด้อผ้าหนึ่งนะแต่สีตั้มมังคุงจานหนึ่งเห็ดกับข้าวสองอย่าง
ดาดมียังมีอยู่นะ
อุ่นไหมนะ
ดาดใส่โดดนะ
ดาดก็ไปจะเติมเอา ใช้หมอจอย
ถ้าจอย
ไม่เจอไหม
เฮ้ยจอยกินข้าวแรงแล้วจึงเมื่อเด้อ
เพิ่นว่าไปเอาเต็งนี่เด้อเฮ้ยว่าซั่น
เอาอยู่ไสเฮ้ย
ไปเอาอยู่เฮือนเพิ่น
เออ
ไปเอาอยู่เฮือนเพิ่นแล้วว่าย่างออกไปเอาบ่วะ
จุงแขนกันมาบ่
ถามเพิ่นว่าให้ย่างออกไปเอาบ่เฮ้ยวะ ขี่รถโอ้ยขี่รถมันก็ถิ่มแขวตั้งแต่บ่ทันออกจากเฮือนแล้ววะ
อืม
ใส่ตัวได้อีกมันลายใส่ได้ มันสองใส่ เออยังถาบ้าจะบอก เมื่อยกระถาแล้วบ้า อ๋อ
อืม
พยายามประจานเนาะ แล้วก็มีผู้ชายหล่อมันเงียบอยู่
โอ้ยเวียนไผเห็นไผเดี๋ยวนี้มีเป้าหมายแล้ว
สบายดีพี่น้อง
บ่าวเต้น้อย
มีผู้ชายสองคน
ใช้เตน้อยนะ
บ่เพิ่นถามหาเติมถามหานั่น
เตมาอยู่บ่
ทำไมอีกทำไมแม่แมวครับ
อาจารย์น่ะนะแต่งาม หมดแล้ว
เลือกไม้นาง
ใหญ่เอาสวยเลยนะ
เออถ้วยก็ได้ถ้วยซ้ำ
สบาย
อาหารเห็ดแซ่บๆได้มื้อนี้นะ
ยังพันซีมทำ สีมือป้าเด้อแซ่บ ได้
สีมือสาวแพงมื้อนี้
หอมแห่หอย จ้าป้าแพงตำอยู่จ้า
ใช่ตามบ่
สมตำกำลังตำ
ขออนุญาตยิบเด้อพี่น้อง
ยิบเลยค่ะ
โอ้ยกระลองกันมาแน่เห็นว่ากัน
สบายดีพี่น้องมาตักอาหารมา
เป็นอะไร แซ่บค่ะ
แมน
แซ่บบ่
แซ่บประสัน
ไอ้ปิ้งตับเจ้าเนี่ยเขาบอกชวนคุย
บ่มานะเฮ็ดจะได้อยู่มานะ
ปิ้งตับไฟไหม
สบายดีพี่น้องเมื่อกี้นี่ป้าเมาบ่ได้เปิดกล้อง ก็เลยสบายดีหลับสอง
ป้าเขาสิกินได้ติคันเพชรปานนั่นน่ะ
เอาไปกันแล้ว
เขาไม่แสบหมดแล้วนั่น
เดี๋ยวข่อยซีมเบิ่งคันมันแซ่บเป็นผ่านโลด
อีกซิมไว้ๆตำเบิดน่ะเด้อมันจังทั่ว
บ่มีเพชร
อืม
เอาลงอีกก่อนมาหนึ่ง
อืม
ยันเขาบ่มักเพชรคือเฮา
บ่มีเพชร บ่เรือแล้วกับปานนั้น
โอ้ยคันฉันน่ะไม่เชื่อเลยนะถ้าแดงขนาดนี้แล้วว่าไม่เผ็ด
บ่เพชรอะไรเลย
ไม่ฉันไม่เชื่อฉันกินแล้ววางเพนวางเช้านี้
พอดีแซ่บ
มันเผ็ด อันแดงปะนี่บ่เผ็ดโอ้ย
พอดีแซ่บแบบ จุใจไปเลย พวกได้หิวอยู่ที่นอนนี่พัก
ห่วง
นี่เห็นบ่พี่น้อง คักเอาดูสีสัน เอาจากจานตัวนี้
เอาขึ้น เอาสากออกเอาอันน่ะออก นั่งเงียนขึ้นเองเด้อ ตอนนี้กำลังแบกกล้องอยู่
มาเลี้ยวค่ะมาเลี้ยวค่ะ
อะไรคะ
อันนี้
ได้
ดาดค่ะ กินกับ กินตำบักหุ่งไปเลยบ่ต้องใส่แจ่วนะคะ
แมน
จ้า
เอา
ตัดเกิดปกจะตั้มถูกไหม้
โอ จัง
หักเฮ้ย
ว่ามาสามอย่างบ่ให้จักอย่างเลย
หักเฮ้ย
ฮะ
หักกันเขาถามหาแจ่วก็มีเด้อ
พอดีงามมันตลายดอกไง
ซิมเบิ่งก่อนเอ้ยเพชรแห้งบ่ถ้าเพชรแล้วสิเอาใส่
เบิ่งไปหนึ่ง
ซิมก่อน
เฮ้ยหักกันเขาตามหาแจ่วก็มีเด้อ
ยกมือแล้วบ่ทันสิได้ ถามว่าเพชรหรือบ่เพชร
โอเคทุกอย่างเขาปรินทั้งสัตว์พูดแล้วว่าเป็นอะไร
โอ้ยมันคือง่ายตายแต่ว่า
ไม่คนเฮ็ดแซ่บ
บ่ รสชาติมันเปรี้ยวนิดหน่อย
ว่าได้
หิวนอนน่ะแหลมโดดเด้อ
เอาแต่เพชร
หาต้องกินแต่เค็มนี่
เอาต้นน่ะนะของคอย
ตำ
พ่ออยู่บ่คันบ่พ่อส่งมา
เมื่อคืนนี่
คันบ่พอละส่งโคกเป่ามาเฮ้ยสิตำเอง
ทีหลัง
สุเพิ่
ค่ะ
เอาพอดียังใส่พอดีนะเตียงว่ะ
นหิวนอนคืนนี่
อย่าเอาใส่หลายเด้อเอาพอดีกินเบิดเออ
มีหน่อยพี่งาม
ให้คอยไปตำไม้คอยกระจัดให้รถหนึ่งสอง
เฮ้ย อันเนื้อหมูให้มีเห็ดกับเปียกยังอยู่ตัวเขา
ยังบ่ได้เฮ็ดหยังกับมันเลยเดี๋ยวนี้
บ่ยันว่ามันบ่เป็นพ่อเว้นเขาเอามากินนะ
นี่ได้เจียวนี่เด้บ่ขึ้นบ่
บ่
เฮ็ดให้รถจัดให้ขี้เทิงเข้มเข้ม
เรียกดังที่พูด
เอาอันน่ะใส่ที่ใส่
เฮ็ดพ่อได้มั้ยนี่
เนาะท่านบอก
เอามาเอาไปให้เขาลูกมา ตักไปกินกับดาดหมู
มาครับ ขอเงินนำแม่ได้แล้วบ่ลูก
ไป
ยังเกาะซื้อยังนะ
เฮ้ย
เริ่มซื้อร้านตลอด
เอาตัวได้มีดาดหมูแล้วเอาใส่เนี่ยเอาน้ำดาดหมูน่ะใส่
มีหมดค่ะด่านนะมีดูครบเลยค่ะ
นาง เอาน้ำดาดหมูใส่แล้วแบ่ง
ฮะ
เขาเอาน้ำดาดหมูใส่
จ้า
เปลี่ยนเนาะ
แล้วตักแจว บ่ให้มันเหลือให้เอาไปกินเบิด
เปลี่ยนตามต่อตามบ่
เออ
หน่อยเขาเอาเด้มาหน่อยเด้จอยไปทางมันเอา
ให้ไปคือเห็ดโหดแท้นะ
เอาอยู่แล้ว อ่ะ
ตานั่นนะเด็ดแต่ละซองนะ
เฮ้ย น่าหูจักกันอยู่ในหลุมนะ จักกันแน่น้อยหนึ่งก็ยังดี
อยากเห็ดหยัง
มาเห็นเลยเนาะไพ่นะ
เออ
ไม่นะไม่เกี่ยวกันนะ
มีได้เฮ้ยมีเยอะอยู่ได้
กินตัวหนึ่งน้ำมูลายนะตัวหนึ่งบนดอก
ตัวได้เต็มแล้วเอา ลงไปโต๊ะเลยหยิบออกเด้อ
ไปเลย
เอาเลยป่านนี้เอาข่าวไปนั่น
บ่ให้เซียนมาใกล้กันอันนี้อยู่คนละฝั่ง
จอยจอย ถือติ๊บเข่าเฮ้ย ถือติ๊บเข่าลงไปน้ำหลังเขาปุ๊
เอาไปสองผ้าจ้า
หยิบออกใส่โต๊ะเด้อนาง
พอพี่เอาเขาได้
ทำเลือกมาเลยสาวเด้อ
ตั้งวงทั้งนั้นเปลี่ยนเก็บ
เปลี่ยนแผนกก่อน แล้วพวกกินข้าว
กินข้าวแรงกินข้าวแรงง่าย
อ่ะอันมาหันหน่อยออกลูก แดนออกแดน ไปล้างมือลูกไปล้างมือก่อนเก็บไว้ก่อนไพ่นะลูก
เฮ็ดกับข้าวกับปลาจัดเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวยามค่ำ กินข้าวแรงพี่น้องหักค่ำมืดแล้วเพื่อเฮ็ดแล้ว อ่ะสาวจอยก็กินนำกัน กินข้าวแล้วจังเมื่อเฮ้ย เมื่อไรยังสิมาอีกบ่
บอกให้มาอยู่นำกันว่าบ่อื่นหนึ่งข้าวตอนดึก้
โอ แน่เพิ่นละให้โตเมื่อนำ
เปิ้นว่าบ่มีรถเข้ามา
ไปตกลงกันแนวใดบัดสิไปส่งเอากัน
ชงกะย่างชงนี่แหละ
มาย่างเฮ้ย
โอ้ยบ่เมื่อกะย่าน้องเสียโอ้ยจ้อย
นอนได้บ่ทันอาบน้ำ
สาวมามาสาวมาส่งดอกสาวน่ะ อาบมันบ่ออกเฮ็ดดอกมึงอ่ะ
ให้ผู้บ่าวเมื่อเอาบ่เฮ้ย ให้ผู้บ่าวเมื่อเอาบ่
ไอ้กูว่ามาเอาไปยังเธอ
ผ้าขาวหนึ่งผ้า ผ้าขาวหาผ้าเนาะมันผ้าบอกใหญ่บอกใหญ่
เมื่ออาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มาแต่งวิ่งหานะ
เนี่ย
เด้อพี่น้องเด้อกิน
คือ น่าสิมีไผ่ดอกหนึ่งเนาะนั่นนี่เนาะ
แม่มันบ่มี
เออสิกินตัวหนึ่ง
ฮะ
บ่มีมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เอาตัวนั้นเกี่ยมทุกตัวสองตัวมาตัวหนึ่งเราได้ปิ้งให้ใหม่ดอก
กำลังย่อข้าวอยู่
สิปิ้งให้ใหม่นะสิกินนี่นะ รับผิดชอบปิ้งให้ดอก
ผู้ถ่ายกินกบผู้ถ่ายกินเขียดก็มี
แมน อันน่ะผ้าทั้งตาราง ทั้งตารางกับสองผ้าโอ้ยบางโต๊ะบางต่าง
มากินข้าวกันตัวนะ
กินข้าวแรงเนาะ
กินหยังเฮาบ่ได้กินข้าวเฮากินแล้วแล้ว
เฮ้ยเองก็อยาก อาปอปา
นี่
เออ
ว่าไว้หันเอาหลักหันเอา นี่
เออ เออกินนำกันเนาะ ป้างุบงิบอีกได้
มามามา พี่น้องมากินข้าว
กินข้าวด้วยกันเด้อ
พี่น้องเอ้ยซุบซิบนะบ่แม่นซุบซิบยังปิ้งปลา
กินสองคน
ปิ้งปลาขาว
เด็กคนมีสามคนชาวแพงกินกันเด้ออย่าว่าห่วงเหมือนได้
พาเบิ่งพาชมตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรงนำกันเด้อ
ป้ายังนี่
บรรยากาศยามมื้อค่ำยามแลงเนาะอันน่ะเฮือนครัวเนาะทางหลุม กำลังคั่วปลาอยู่ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเด้อขอเบิ่งขอชม ขอบพระคุณหลายๆ
จอยจ้า จอย